ไอ้พรรคแดงตอนนี้เหมือนกัน โอ้โห คำราม คำรามชิบหายคำรามหมูฉลาดขึ้นมาทีเดียวเลยตอนเป็นรัฐบาลนี่มันโง่ชิบหายบรมโง่เลย พอไม่ได้มีอำนาจโอ้โหฉลาดชิบหายเลยโอ้โหผลจากการไร้ประสิทธิภาพประเทศอยู่ในกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก มึงอยู่ในประเทศที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมึงคุยกับ uncle ทีนึงเนี่ยโอ้โห uncle คะยังไงดีคะมึงอะสภาพมึงอะคลิปที่หลุดออกมานั่นคือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของแท้ จุลพันธ์ หัวหน้าพรรคแดง การสื่อสารขาดความรอบคอบชี้รัฐบาลทำเสียเปรียบโอ้โหมึงพูดมึงไม่ได้ดูพรรคมึงเลย การสื่อสารขาดความรอบคอบมึงไม่ได้ดูพรรคมึงเลยสมัยนายกคนก่อนอะ มึงทำอะไรเนี่ยเขารู้หมดแหละ นะครับผมพูดเรื่องระบบ พูดเรื่องยุทธศาสตร์ พี่ก็จะเห็นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพระองค์ท่านที่เสด็จไป จีนเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันพระเทพเสด็จไปจีนตอนนั้นก็ได้ดวงอาทิตย์โทคาแม็ก ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เสด็จไปจีนตอนนั้นก็ได้อะไรได้วัคซีน ซีโนฟาร์ม ทุกอย่างมันมีนัยยะครับ นะฮะและการที่คุณอนุทินกล้า ที่จะหักดิบกล้าที่จะบอกว่าไม่สนภาษีทำ นะฮะ แสดงว่าอะไรแสดงว่าอนุทินคิดคนเดียวเหรออนุทินไม่ได้คิดคนเดียว อนุทินก็อาจจะต้องเข้าเฝ้าพระอินทร์แบบผม นะฮะ ระดับ อย่างหนูเนี่ย หนูจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหนูต้องฟังพ่อแม่ ถ้าหนูไม่ฟังพ่อแม่เนี่ยถ้าหนูดื้อเนี่ยนะฮะหนูอาจจะไม่ได้ออกจากบ้าน ไอ้พรรคแดงดิ้นพล่าน ใช้จังหวะนี้ในการโจมตี พรรคแดงสมาชิกพรรคแดงสมาชิกพรรคส้มรวมหัวเดียวกันคืออะไรรวมกันตีว่าโอ้โหเป็นนายกได้แค่เดือนเดียวยังวินาศขนาดนี้อะไรที่เรียกว่าวินาศ อะไรที่เรียกว่าวินาศครับ ถ้าปล่อยไว้อีก4 เดือนมีแววสิ้นจมล่มสิ้นชาติมึงนั่นแหละสมัยมึงพวกไหนพวกมึงนั่นแหละ ถ้าปล่อยไว้อีกนานกว่านี้สิ้นชาติแน่นอนเพราะอะไรเพราะพวกมึงพร้อมขายทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ผลประโยชน์ของพวกมึง อนุทินสิ้นชาติอะไร ผมกลับภูมิใจด้วยซ้ำที่มันกล้าที่จะยืนหยัด แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเว้ย กูไม่ขายให้มึงก็ได้ กูไปขายประเทศอื่นก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลต่อการนำเข้าสินค้าของอเมริกามา คุณยังได้ใช้ iPhone ราคาเดิมใช้ Apple ราคาเดิม คุณยังได้ใช้สินค้าอเมริการาคาเดิมเพราะว่าประเทศไทยก็เก็บภาษีเท่าเดิม แต่มันจะมีผลแค่ เราส่งของไปขายในอเมริกาไม่ได้แต่ถามว่าส่งของไปขายในอเมริกาไม่ได้อเมริกาตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีตังค์ นะฮะ แล้วผมจะบอกให้ว่าทำไมสหรัฐถึงแจ้งขอระงับเจรจาภาษีกับไทยชั่วคราวเพราะอะไร เกมเนี่ย นะฮะผมขอ ใช้คำว่าหนู นะฮะ ที่เหนือกว่าหนูเนี่ยคงไม่เอามาพูดนะ หนูนี่เก่งมากเลยนะ อ่านเกมทะลุปูโป่งหมดเลยเก่งมาก นะหนูนี่เก่งสุดๆเลยอ่ะนะฮะดูหน้าบื้อๆแต่เหมือนอ่านเกมทะลุโป่งอ่านล่วงหน้าเหมือนคล้ายๆลุงตู่เลยอ่ะ นะฮะกล้าหักดิบ นะครับกล้าหักดิบนะหักดิบปุ๊บสีจิ้นผิงประกาศ ทูลเกล้า ขอซื้อข้าว 500,000 ตันบังเอิญ หักดิบกะสหรัฐวัดใจเลยสหรัฐมึงยังไง มึงจะขายให้กูหรือไม่ขายให้กูถ้ามึงไม่ขายให้กูสรุปแล้วจีนระดับรับรองส่งซื้อข้าว 500,000 ตันจีนแม่งกลายเป็นพันธมิตรทันทีเลยกับไทยคนไทยแม่งกลายเป็น ทุกคนแม่งหันไปพึ่งจีนว่าจีนแม่งใจถึงจริงเว้ย เวียดนามเห็นละ สีจิ้นผิงประกาศนะฮะในขณะที่ไทยหักดิบกับอเมริกาจีนเข้า support ทันทีเลย ข้าว 500,000 ตันเวียดนามมองยังไงเวียดนามบอกไอ้เหี้ยเอาแล้ว กูจะไปจีนหรือไปสหรัฐดีวะไทยแม่งได้ไปแล้วไทยแม่งลุกไปแล้ว ลาวเอาไง เวียดนามเอาไงสิงคโปร์เอาไงพม่าเอาไง ไอ้พม่ากับลาวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมันไปจีนอยู่แล้ว เวียดนามเอาไง นะฮะคิดแล้วยังไงต่อนะฮะ ทำเอาไง เฮ้ยเอาไงดีวะแม่งมีตลาดใหม่ว่ะเฮ้ยสุภจีแม่งไปรัสเซียแล้วเว้ยตอนนี้ ไม่พอแค่นั้นเฮ้ย ไทยแม่งมีตลาด FTA ที่ลุงตู่ปูไว้ให้อีกเป็น70กว่าฉบับที่อ่าวเบงกอล นะฮะเนปาลอินเดียบังคลาเทศ นะฮะเนปาลอินเดียบังคลาเทศ อะไรอ่ะอีกประเทศหนึ่งอ่ะแถวอ่าวเบงกอลตรงนั้นอ่ะ กลายเป็นว่าอะไรกลายว่าคนอินเดียแม่งหลั่งไหลเข้ามาเฉย จีนไม่มาน้อยลงเพราะโอเคมันอาจจะมีเรื่องของสแกมเมอร์แล้วแม่งโห ไอประเทศห่านี่แม่ง นะฮะ แคนาดาอีกใช่ครับไอประเทศห่านี่แม่งไม่ใช่แคนาดานะไอประเทศห่านี่ไม่ใช่แคนาดานะ มีเรื่องสแกมเมอร์กัมพูชา อินฟูชื่อดังในประเทศจีนหายตัวไปในกัมพูชา แม่งกระทบไทยด้วยคือคนแม่งก็ไม่กล้าเข้ามาเที่ยวไทยเพราะไอ้ประเทศห่าเนี่ย นะฮะคือแม่งไม่รู้จะมีไว้ทำไมในแผนที่โลกอ่ะนะฮะ คือกลายเป็นว่า คนก็มองว่าแม่งประเทศไทยแม่งก็ ซวยไปด้วยเลย นะฮะคือมันจะมีไว้ทำหาอะไรไม่เกิดประโยชน์หาอะไรกับแผนที่โลกเลยอ่ะ เอาจริงๆนะไม่แปลกใจที่เขาจะทำเป็นสนามรบอ่ะไม่แปลกใจเลยจริงๆ นะครับ ตอแหลมึงหลอกคนในประเทศมึงจะเป็นควายหมดแล้วอ่ะ นี่ถึงบอกไงว่าไม่มีสิ่งใดภายนอกตัวเราที่ดีไปกว่ากัลยาณมิตร นะฮะ จะจนจะอะไรก็แล้วแต่หากัลยาณมิตรอย่างเดียวหาคนที่แม่งสำเร็จหาคนที่แม่งอย่าไปหาเพื่อนที่มันเป็นภาระ อันนี้พูดกันตรงๆ เพื่อนที่แม่ง ไม่ใช่ถ้าเป็นเพื่อนแล้วก็ต้องรักกันนั่นแหละแต่ว่าถ้าหาคบใหม่อย่าไปหาคนที่ นะฮะสร้างปัญหาให้กับเรา นั่นแหละ สุดท้ายไม่มีใครเข้าใจเกมตรงนี้หรือเข้าใจ แต่ว่ายอมรับไม่ได้ก็ไม่รู้ นะฮะแล้วก็ไปแซะบอกว่าอุ้ยข้าว500,000 ล้านตันเป็นวนเวียนอยู่อย่างนี้ซื้อจริงหรือเปล่าไม่ซื้อจริงหรือเปล่านู่นนี่นั่นต่างๆขอโทษครับ เขาประกาศออกมาข่าวออกมาขนาดนี้นะครับผมนะฮะ สีจิ้นผิงผมเชื่อว่าจีนแม่งใจถึงไม่ได้เหมือนอเมริกา มึงก็แค่อิจฉา โฆษกพรรคแดงนี่คนใหม่นี่ปากจัดมากเลยนะฮะปากดีมากแม่งพูดไม่หยุด แม่งพูดมากกว่าไอ้บุ๊กอีก นะฮะ แล้วไม่มีอะไรจะพูดด้วยแล้วพูดมันก็เข้าตัวทั้งนั้นเลย นะครับมึงพูดอะไรมึงไม่ดูสมัยพรรคมึงบริหารเลยเวน นะครับ ผลจากความไร้ประสิทธิภาพรัฐบาลอนุทินประเทศอยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นอกจากเผชิญหน้ากับกัมพูชาแล้วยังเจอแรงกดดันจากอเมริกาอีกทั้งที่สามารถรับมือได้โดยไม่ต้องขยายประเด็นให้มันเสียเปรียบ มึงจะไม่ขยายประเด็นยังไง ปฏิญญาสันติภาพ คนหนึ่งรักษาสันติภาพคนหนึ่งรักษาส้นตีนภาพ นี่คือสิ่งที่คนไทย และประเทศไทยเองเนี่ยมันต้องเลือก ให้โอกาสเขมรมากี่รอบแล้ว ตอนที่พรรคมึงบริหารเนี่ยมึงมาบอกว่า อนุทิน ทำทหารเสียขาแล้วตอนที่พรรคมึงบริหารเนี่ย เสียขาไปกี่ข้างอ่ะ อย่าหาอย่างงู้นอย่างนี้เลยไอ้พรรคร่วมบางคนน่ะ พรรคร่วมบางคนน่ะที่ออกมาพูดว่ากองทัพต้องเอาจริงได้แล้วต้องมา ไอ้ที่ด้อมมันดุๆนะไอ้ที่ด้อมมันชอบแบบ ไปละลานคนอื่นเขาอะ ไอ้อะไรพัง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 สักอย่างอะ โอ้ออกมาพูด นะฮะออกมาพูดแล้วรัฐบาลกองทัพต้องเอาจริงเอาจังนู่นนี่นั่นจะเสียนู่นไปแล้วตอนมึงอยู่รัฐบาลด้วยกันมึงไม่ห้ามกันล่ะ ตอนมึงอยู่รัฐบาลด้วยกันนะมึงไม่ห้ามกันล่ะ เสียขาไปตั้งกี่ข้างแล้ว มึงเพิ่งมาบ่นตอนที่มึงเป็นตอนที่มึงไม่มีอำนาจ ไอ้ห่าตอนมึงอยู่ร่วมรัฐบาลกันมึงไม่พูดล่ะมึงไม่เห็นแสดงความคิดเห็นเลยเอ้ยกองทัพต้องเอาจริงกันแล้วทำไมมึงเงียบจังเลยมึงเงียบเงียบเชียบเลยอ่ะ โอ้โหตอนนี้พี่เดชที่ตอนนี้เพิ่งมีปากพูดเก่งชิบหายเลย พูดเยอะด้วยตั้งแต่ไปทำตาสองชั้นมาเนี่ยโอ้โหพูดเก่งชิบหาย ขอโทษด้วยนะครับถ้าใครเป็น FC ลุงคนนั้นเนี่ยขอโทษนิดนึงนะครับแต่พี่ไปคิดดูแล้วกันนะครับ ไอตอนอยู่ร่วมรัฐบาลเนี่ย ไม่พูดเลยเลยครับ ให้เอกนัฏมารับหน้า ให้โฆษกมารับหน้าให้คนนู้นคนนี้มารับแทนตัวเองไม่พูดเลยไม่ชี้แจงอะไรเลย แต่พอใกล้เลือกตั้งโอ้โห กองทัพต้องเอาจริงเอาจังโอ้โหผมจะออกกฎหมาย ใครที่คอร์รัปชันผมจะประหารชีวิตด้วยนะแล้วมึงไม่ทำตั้งแต่แรกตั้งแต่มึงอยู่อ่ะ2 ปีอ่ะ2 ปีมึงไม่ทำอ่ะ ผมไม่ชอบการเมืองแบบเดิมๆผมนู่นนี่โอ้โหมึงพูดดูหล่ออ่ะมึงพูดดูคุณชายมึงพูดหล่อหล่อมากอ่ะหล่อจนด้อมแม่งฟินพอๆกับด้อมส้มด้อมแดงอ่ะ โอ้โห แล้วก็ใช้ภาพเดิมๆไปเยี่ยมประชาชนโอ้โหเขาเข้าถึงประชาชนนะเขาเข้าถึงอินฟูคนนู้นคนนี้คนนั้นนะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเข้าถึงไม่เข้าถึงไม่เกี่ยว นะกูไม่ได้สนใจว่านักการเมืองคนไหนเข้าถึงประชาชนเอ็นดูประชาชนต้องมาทักกูต้องมาฝันดีกับกูต้องมาไม่ต้องทำงานลุงตู่อย่างเงี้ย ลุงตู่ต้องมานั่งไลฟ์ TikTok แบบนี่ไหม ไม่มี เขาวางตัว เขาไม่ลงมาคุกกับด้อมไหน นะเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เขายึดคืออะไรคือประชาชนทุกคนกับประเทศชาติ คุณเข้าใจการวางตัวไหม มานั่งไลฟ์ TikTok อยู่กับด้อมคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วมานั่งแบบไร้สาระมากอ่ะ คือ กุนซือมึงนี่แม่งแบบกระจอกมากเลย เพราะอะไรใช่ครับพี่เพราะอะไรเพราะประชาชนเขาอยากเห็นเขาไม่ต้องการแบบมัน มึงต้องการแค่นั้นเหรอมึงต้องการ นายกรัฐมนตรีมึงต้องการผู้นำที่ต้อง มาสวัสดีมึงมาทักทายมึงเห็นมึงเป็นมีตัวตนอย่างนี้เหรอ นะฮะ ไม่ใช่อ่ะนะครับผมนะฮะ แต่ถ้าใครชอบก็แล้วแต่ตามนั้นนะฮะไม่ได้ว่าอะไรก็จะชอบตามนั้น เก่งทุกคนนะฮะตอนเป็นรัฐบาลไม่เงียบเชียบไม่พูด นะแล้วก็บอกว่า DNA แต่เข้าบ้านจันไปตั้งกี่ครั้ง ปกป้องยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นคนทำให้ค่าไฟแพงนะยิ่งลักษณ์อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็มาด่าลุงตู่บอกคนเข้าหาลุงตู่เพราะคนเข้าหาผมเนี่ยส่วนใหญ่เพราะว่ารู้ว่าผมทำงานแต่คนเข้าหาลุงตู่ส่วนใหญ่ว่าเห็นลุงตู่ไปเป็นดาราพูดยังไง เห็นเป็นดาราเห็นเป็นซุปเปอร์สตาร์คนเข้าหาลุงตู่เพราะงั้นแล้วลุงตู่จะเด่นดังจะมีแสงได้ลุงตู่ทำอะไร เขามีผลงานไงเขาคนถึงต้องอยากเข้าหาเขาเขาอยากถ่ายรูปกับเขาอยากจะเข้าหาลุงตู่คิดถึงลุงตู่เพราะอะไรเพราะเขามีผลงานเขาไม่มีผลงานแล้วเขาจะเอาอะไรมาประชาชนจะไปรักเขาทำไมอะนะฮะ หน้าดึงเด้งไปดึงหน้ามาหน้าตึงนะฮะหน้าตึงอีกหน่อยด้านแล้ว <coughs> ไร้สาระชิบเป่งเลยมัน ไม่เข้าใจอ่ะนะฮะก็ไม่เป็นไรก็นั่นแหละแต่ผมไม่ นั่นแหละนะครับพูดนิดเดียวพอไม่อยากพูดเยอะ นะฮะนะครับ ก็เหมือนกันเนี่ย ไอ้พรรคแดงตอนนี้เหมือนกัน โอ้โห คำรามชิบหายคำรามหมูฉลาดขึ้นมาทีเดียวเลยตอนเป็นรัฐบาลนี่มันโง่ชิบหายบรมโง่เลย พอไม่ได้มีอำนาจโอ้โหฉลาดชิบหายเลยโอ้โหผลจากการไร้ประสิทธิภาพประเทศอยู่ในกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก มึงอยู่ในประเทศที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมึงคุยกับ uncle ทีนึงเนี่ยโอ้โห uncle คะยังไงดีคะมึงอะสภาพมึงอะคลิปที่หลุดออกมานั่นคือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของแท้ นะฮะ รับมือกับเราสามารถรับมือกับอเมริกาได้โดยที่ไม่ต้องขยายประเด็นให้ส่งเสียเปรียบเขารู้อะไร การที่อนุทินพูดแบบนั้นนะเพราะเขารู้อะไร เขารู้ว่าอเมริกาเจอกับอะไร เขารู้ว่าจีนพร้อมไหม ทุกอย่างมันต้องมีการเตรียมความพร้อมหลังบ้านมันถึงกล้าหัก นะฮะ ไม่มีใครว่าหักมั่วๆหรอก ก็ดูแล้วกันว่าหนูเนี่ยเป็นหมากยังไงก็ไปดูเอาหนูไม่ได้คิดเองหรอก นะฮะการจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เจ้าของบ้านเนี่ยเขารู้ว่าทำยังไง เดินยังไง เพราะนั้นผมถึงบอกไงการที่หนูทำอย่างนี้ได้แสดงว่าหลังบ้านต้องพร้อม บอกว่าการสื่อสารขาดความรอบคอบ จุลพันธ์ หัวหน้าพรรคแดง การสื่อสารขาดความรอบคอบชี้รัฐบาลทำเสียเปรียบโอ้โหมึงพูดมึงไม่ได้ดูพรรคมึงเลย การสื่อสารขาดความรอบคอบมึงไม่ได้ดูพรรคมึงเลยสมัยนายกคนก่อนอ่ะ อีกคนหนึ่งอดิศรเพียงเกต ปล่อยให้อนุทินเป็นนายกจะนำประเทศสู่นรกหรือสวรรค์หายใจไม่ทั่วท้องไปวันๆประเทศไร้หลักประกันการทำงานโอ้โหมาเป็นกรเลยนะครับมาเป็นกรเลยสมัยมึงเนี่ยกูเนี่ยแทบหยุดหายใจ สมัยอนุทินมึงบอกหายใจไม่ทั่วท้องสมัยมึงอะกูแทบหยุดหายใจตั้งแต่เวลามึงไปต่างประเทศทีนึงอะกูแทบหยุดหายใจกับชุดมึง กูแทบหยุดหายใจว่าฮะ มึงแต่งแบบนี้จริงดิมึงแต่งมาเป็นกล้วยตานีเลยบางทีอะ อีดวกบางทีเดินมาเป็นเพนกวินเลย บางทีกูก็คิดว่ามึงหลงยุคมาจากคอกม้าที่ไหน นะฮะกูหยุดหายใจตั้งแต่นายกของคนแรกของมึงแล้ว นะฮะที่เอาโปรเจกต์แลนบิดไปเสนอเป็นน่องไก่อ่ะกูหยุดหายใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว โอ้โห มึงไปประชุม World Economic Forum มา ไปประชุม World Economic Forum มา ไอ้ห่า Google ถาม นะฮะ Google ถามว่าทำไมเราถึงต้องไปลงทุนในประเทศคุณอ่ะนายกตอบนายกสมัยนั้นนะฮะอุ๊งอิ๊งตอบบอกว่าเพราะประเทศไทยเรามีบุคลากรความพร้อมมากที่จะรองรับเรามีโครงสร้างพื้นฐาน infrastructure ต่างๆและบุคลากรพร้อมมาก infrastructure มึงพูดเนี่ยมึงไม่อายเลยว่า โครงสร้างต่างๆเนี่ยมันเกิดยุคไหนมึงพูดไม่อายเลย แล้วประเด็นคืออะไรไหมไอ้ infrastructure เอาไม่เป็นไรอ่ะมึงเอาไปขายของได้ไม่เป็นไรลุงกูสร้างไว้ให้นะฮะอ่ะเรามีบุคลากรทางด้าน AI ต่างๆพร้อม support นะฮะทำงานร่วมกับคุณนะฮะ Google บอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะตัดสินใจไปลงทุนของคุณสักกี่บาทกี่บาทก็ว่ากันไปพอ Google พูดเสร็จปุ๊บอุ๊งอิงตอบต่อว่าถ้าคุณมาลงทุนแล้ว รบกวน เอาบุคลากรของเราเข้าไปฝึกงานกับคุณด้วยนะ Google ก็เลยงงเอ้า เมื่อกี้ยูบอกว่ายูมีบุคลากรทางด้าน AI พร้อม พอไอตอบรับปุ๊บมึงบอกให้เอาคนของมึงเข้ามาฝึกงานกับกู สรุปแล้วมึงมีบุคลากรพร้อมหรือมึงยังไม่ฝึกหรือยังไง